สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 1534 ส่วนศิษย์ที่แท้จริงขอบเขตยอดเซียนอมตะคนแรกในประวัติศาสตร์นิกายยอมตะเป้าผูเรานั้น ก็มีความสามารถคล้ายๆกับเจ้าอายุไม่ถึง100 ปีแต่เข้าใจความลึกซึ้งของกฎ2ประการแล้ว หากแต่ยังด้อยกว่าเจ้าตรงที่ด่านพลังยังไม่บรรลุถึงยอดเซียนอมตะขั้นสูงสุดอย่างไรเสียพลังฝีมือก็เหนือกว่ายอดเซียนอมตะขั้นสูงสุดที่ไม่เข้าใจกฎ2ประการอยู่ดี ในขณะที่ซุนเหลียงเผิงเอ่ยถึงศิษย์ที่แท้จริงขอบเขตยอดเซียนอมตะคนแรกออกมาในแววตาของมันก็แฝงความเศร้าเสียใจเอาไว้ไม่น้อย แล้วต่อมาเกิดอะไรขึ้นกับศิษย์คนนั้นเหรอ ในสายตาของต้วนหลิงเทียนศิษย์ที่แท้จริงขอบเขตยอดเซียนอมตะของนิกายยอมตะเป้าผู้คนนั้นสามารถเข้าใจความลึกซึ้งของกฎได้ถึง2ประการทั้งที่อายุไม่ถึง100 ปีแม้พรสวรรค์ในด้านบ่มเพาะจะไม่ไร้กาจมากมายแต่อนาคตจะอย่างไรก็ต้องไร้ขอบเขต เพราะตัวตนดังกล่าวอย่าว่าแต่ในเขตปกครองคฤหาสน์เฉวียนโยเลยต่อให้เป็นทั่วทั้งแดนสวรรค์ใต้ก็นับว่าโดดเด่นไม่ธรรมดา เพราะอัจฉริยะเช่นนี้ต่อให้มองทั่วแดนสวรรค์ใต้แต่ก็ไม่น่าจะมีมากมายอะไร ทว่าพอเห็นในตาเศร้าๆของซุนเหลิงเผิงแล้ว ต้วนหลิงเทียนก็เดาได้ว่าสมควรเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นกับศิษย์ที่แท้จริงคนนั้นก่อนจะได้เติบโตเต็มที่แน่นอน เหตุผลที่เขาเดาเรื่องนี้ได้ไม่ยาก ก็เพราะนิกายอมตะเป้าผูยังคงรั้งอยู่ในระดับ7และเป็นผู้ใต้บัญชาของคฤหาสน์เฉวียนโยไม่ได้รุ่งโรจน์อะไรไปมากกว่านี้ หากศิษย์ที่แท้จริงคนนั้นเติบโตขึ้นจนกลายเป็นตัวตนที่ไร้กาจจริงย่อมนำพานิกายยอมตะเป้าผูใจแม้จะไม่ถึงขั้นเป็นนิกายยอมตะระดับแนวหน้าในแดนสวรรค์ใต้แต่อย่างน้อยๆก็ต้องเทียบเท่าคฤหาสน์เฉวียนโยที่เป็นขุมกำลังระดับ 6 ศิษย์คนนั้นอายุได้แค่100กว่าปีและเพิ่งจะทะลวงถึงขอบเขตขุนนางอมตะ1หยวน มิคาดกลับถูกลอบสังหารและผู้ที่ลงมือสังหารยังเป็นนักฆ่าขอบเขตราชาอมตะ5องค์ประกอบ ยามนั้นแม้นิกายยอมตะเป้าผูจะสามารถฆ่ามือสังหารผู้นั้นได้แต่ก็มิอาจรักษาชีวิตศิษย์ที่แท้จริงคนนั้นได้ทัน สุดท้ายนิกายยอมตะเป้าผูเราจึงเสียโอกาสที่จะก้าวหน้าและยืนหยัดขึ้นมา กล่าวถึงท้ายประโยคสีหน้าแววตาของซุนเหลียงเผิงก็ฉายความเศร้าโศกทั้งเจ็บแค้นจับใจ รู้ตัวคนจ้างวานมือสังหารหรือเปล่า ต้วนหลิงเทียนเอ่ยถาม ไม่ ซุนเหลียงเผิงส่ายหัวไปมาค่อยกล่าวเสริมว่าอย่างไรก็ตามแม้พวกเราจะไม่รู้ว่าใครเป็นคนจ้างวานมือสังหารแต่พวกเราก็พออนุมานความเป็นมาของมันได้จากสิ่งของในแหวนพื้นที่และพบว่ามันไม่น่าจะใช่คนของเขตคฤหาสน์เฉวียนโย นอกจากนั้นในเขตคฤหาสน์เฉวียนโยไร้องค์กรมือสังหารใดที่มีนักฆ่าขอบเขตราชาอมตะ5องค์ประกอบองค์กรสังหารที่มีอยู่ในเขตคฤหาสน์เหวียนเวียนโยนด้วยความที่ถูกคฤหาสน์เหวียนเวียนโยสกัดดอำนาจไว้พวกมันจึงมิอาจเพาะสร้างขุมพลังที่เหนือกว่านั้นได้ จึงกล่าวได้ว่าปกติแล้วมิอาจมีองค์กรมือสังหารใดใต้ขุมกำลังระดับ6สามารถส่งนักฆ่าขอบเขตราชา5องค์ประกอบออกมาได้ กล่าวถึงจุดนี้สองตาซุนเหลียงเผิงก็ฉายประกายเย็นชาดังนั้นผู้อาวุโสของนิกายยอมตะเป้าผู่ จึงเห็นพ้องต้องกันว่าสมควรมีผู้ประสงค์ร้ายบางคนเดินทางออกนอกเขตคฤหาสน์เฉวียนโยและไปจ้างมือสังหารจากด้านนอกเพื่อจ้างฆ่าศิษย์ที่แท้จริงของนิกายอมตะเป้าผู่เราโดยเฉพาะ แม้ในเขตปกครองขุมกำลังระดับ6จะไร้องค์กรมือสังหารใดที่มีนักฆ่าขอบเขตราชาอมตะ5องค์ประกอบแต่หากมองทั้งแดนสวรรค์ใต้แล้ว มีซุ้มมือสังหารมากมายที่มีขุมพลังน่ากลัวเช่นนั้น และนิกายยอมตะเป้าผู่เราจะอย่างไรก็เป็นแค่ขุมกำลังระดับ7ย่อมไร้กำลังตามสืบสวนให้พวกเราพยายามเพียงใดก็ยากจะระบุได้ว่าเป็นซุ้มมือสังหารใดในแดนสวรรค์ใต้ที่รับภารกิจฆ่าศิษย์ของเรามาไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่พบเจอแล้วจะไปเค้นเอาคำตอบได้อย่างไรด้วยซ้ำแต่ที่พวกเรามั่นใจได้เต็ม10ส่วนก็คือผู้จ้างวานสมควรอยู่ในเขตคฤหาสน์เฉวียนโย ประโยคสุดท้ายซุนเหลียงเผิงกล่าวออกมาด้วยความมั่นใจล้นปรี่ อัจฉริยะที่ปรากฏตัวขึ้นในนิกายอมตะเป้าผู่เราตอนนั้น กล่าวได้ว่าเป็นอัจฉริยะที่ยากจะผ่านพบในคฤหาสน์เฉวียนโยกระทั่งให้มองทั่วทั้งแดนสวรรค์ใต้ก็เป็นอัจฉริยะที่ยากจะพบผ่านในรอบ100 ปี ด้วยการปรากฏตัวของอัจฉริยะระดับนี้หากเติบโตขึ้น ย่อมทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างอำนาจในเขตคฤหาสน์เฉวียนโยแน่นอน ถึงตอนนั้นต้องมีหลายขุมกำลังเสียผลประโยชน์กระทั่งอาจถูกกำจัด ลืมมันไปเถอะข้ามิอยากพูดถึงมันอีกต่อไป สุดท้ายเรื่องราวมันก็กลายเป็นอดีตไปแล้ว นี่นับเป็นชะตากรรมอันโหดร้ายของนิกายยอมตะเป้าผู่เรา หาไม่แล้วอัจฉริยะผู้นั้นคงไม่ต้องมาด่วนตายขนาดนี้ กล่าวถึงจุดนี้ซุนเหลียงเผิงก็ระบายลมหายใจออกมาเฮือกแล้วเฮือกเล่าอย่างสะทกสะท้อน นักฆ่าระดับราชาอมตะ5องค์ประกอบ หลังได้ยินเรื่องราวจากปากซุนเหลียงเผิงต้วนหลิงเทียนก็อดไม่ได้ที่จะเดาะลิ้นขณะเดียวกันก็เอ่ยถามออกไปโดยไม่รู้ตัวประมุขนิกาย ตอนนี้ข้าเองก็เป็นศิษย์นิกายยอมตะเป้าผู่แล้ว หากเรื่องของข้าแพร่งพรายออกไปข้าคงไม่โดนคนจ้างนักฆ่ามากุดหัวหรอกนะ เรื่องนี้เจ้ามิต้องกังวลเลย ได้ยินคำถามของต้วนหลิงเทียนซุนเหลียงเผิงอดไม่ได้ที่จะผงะจากนั้นก็ระเบิดเสียงหัวเราะออกมาเพราะขบขันกับคำถามดังกล่าวของต้วนหลิงเทียนเจ้ามาเข้าร่วมนิกายยอมตะเป้าผู่เราโดยการผ่านแดนสวรรค์ใต้โบราณไม่ว่าจะมีศักยภาพและพรสวรรค์มากมายเพียงใดก็ไม่ถือว่าเป็นอันตรายกับคนพวกนั้น มีเพียงอัจฉริยะอันโดดเด่นที่นิกายยอมตะเป้าผู่เราเพาะสร้างขึ้นมาตั้งแต่อายุน้อยเช่นศิษย์ที่แท้จริงคนนั้นเท่านั้น ถึงจะกลายเป็นดั่งหอกข้างแคร่และหนามตำตาพวกมัน เพราะมีเพียงอัจฉริยะอันโดดเด่นที่นิกายยอมตะเป้าผู่เราชุบเลี้ยงเพาะสร้าง ถึงจะสนับสนุนนิกายยอมตะเป้าผู่เราอย่างไร้เงื่อนไขเมื่อเติบโตขึ้นศิษย์เช่นนี้ย่อมไม่คิดจากไปไหนแต่จะอยู่ช่วยเชิดชูนิกายยอมตะเป้าผู่ที่เป็นดั่งมาตุภูมิให้ก้าวหน้า อัจฉริยะเช่นเจ้าที่เติบโตมาด้วยตัวเองจนมีความสามารถระดับนี้แม้จะมีความเกี่ยวข้องกับนิกายอมตะเป้าผู่ของเรา แต่ก็อยู่ในรูปแบบผลประโยชน์ร่วมกันเท่านั้น สุดท้ายถึงวันหนึ่งเจ้าก็ต้องจากไปและแม้ว่าเจ้าอาจจะช่วยเหลือนิกายยอมตะเป้าผู่เราเป็นการตอบแทนในภายหลัง แต่ก็ไม่อาจผูกพันลึกซึ้งถึงขั้นทุ่มเททำเพื่อนิกายทุกสิ่งดั่งอัจฉริยะที่นิกายยอมตะเป้าผู่ชุบเลี้ยงมาแต่เล็กแต่น้อย ฟังจากวาจาร่ายยาวที่ซุนเหลียงเผิงกล่าวออกมาก็บอกต้วนหลิงเทียนเป็นในว่า เขาไม่มีทางตกเป็นเป้าหมายและถูกใครจ้างนักฆ่ามาลอบสกัดดาวรุ่งเหมือนศิษย์ที่แท้จริงในอดีตคนนั้นของนิกายอมตะเป้าผู่แน่นอน เช่นนั้นก็ดี ต้วนหลิงเทียนพยักหน้ารับทราบใจที่รู้สึกหนักๆเพราะเป็นกังวลค่อยผ่อนลงไปบ้าง ถึงแม้ในมือเขาจะมีอุปกรณ์อมตะจอมราชันสิ้นเปลืองที่ใช้ได้อีก2 ครั้งทำให้เขาไม่จำเป็นต้องกลัวนักฆ่าขอบเขตราชาอมตะ5องค์ประกอบหากต้องเผชิญหน้ากับมันตรงๆ อย่างไรก็ตามขึ้นชื่อว่านักฆ่ามีใครลงมือตรงๆบ้างถึงตอนนั้นหากเขาถูกนักฆ่าขอบเขตราชาอมตะ5องค์ประกอบลอบสังหารโดยที่ไม่ทันได้ใช้อุปกรณ์อมตะจอมราชันสิ้นเปลืองเล่าเขาไม่ตายอย่างเขียดหรือไร หากเป็นแบบนั้นจริงก็มีแต่จบสิ้นกันแล้ว เอาละหลังจากที่เจ้าเป็นศิษย์ที่แท้จริงของนิกายยอมตะเป้าผู่เราแล้ว เจ้าสามารถเพลิดเพลินกับการสนับสนุนเต็มกำลังของนิกายเรายกตัวอย่างก็เช่นไม่ว่าจะวรยุทธ์อมตะหรือเวทพลังระดับราชาใดๆขอเพียงเจ้าต้องการ เจ้าสามารถไปรับมันที่ชั้นบนสุดของนิกายยอมตะเป้าผู่เราทุกเมื่อเพียงแค่แสดงป้ายศิษย์ที่แท้จริงก็พอ นอกจากนี้ศิษย์ที่แท้จริงจักได้ หลังฟังซุนเหลียงเผิงกล่าวบอกสิทธิประโยชน์ต่างๆต้วนหลิงเทียนก็ได้รับทราบว่าสิทธิที่แท้จริงของนิกายยอมตะเป้าผู่นั้นช่างมีอภิสิทธิ์เหลือเกิน อีกทั้งยังเป็นประโยชน์กับเขาอย่างยิ่ง และในหลายๆด้านนับว่าสิทธิที่แท้จริงนั้นเหนือกว่าสิทธิสายตรงของประมุขนิกายยอมตะเป้าผู่อย่างที่เคยได้ยินจางกวงเจิ้งเกริ่นไว้ก่อนหน้านี้มากจริงๆ แต่เป็นธรรมดาว่าถึงสิทธิที่แท้จริงจะได้รับทรัพยากรจากนิกายยอมตะเป้าผู่มากกว่าศิษย์และผู้อาวุโสทั้งหลายยอแต่ก็ยังมีอีกหลายอย่างที่จำต้องอาศัยความสามารถของตัวเองต่อสู้เพื่อให้ได้มันมา เดิมทีรองประมุขจางแค่สัญญาว่าจะมอบตำแหน่งศิษย์สายตรงของประมุขนิกายให้แต่ตอนนี้ข้ากลับได้กลายเป็นศิษย์สอที่แท้จริงที่ดีกว่าและทั้งหมดเป็นเพราะซุนเหลียงเผิงคนนี้นับว่าข้าติดค้างมาในเรื่องนี้ครั้งหนึ่ง ต้วนหลิงเทียนมองซุนเหลียงเผิงพลางกล่าวในใจ ต้วนหลิงเทียนเดี๋ยวเรื่องลงทะเบียนยิบย่อยอะไรข้าจะให้ศิษย์พาเจ้าไปทำเรื่องภายหลัง ตอนนี้ข้าจะพาเจ้าไปดูที่พักที่เจ้าจักใช้มันบ่มเพาะและอยู่อาศัยจนกระทั่งเจ้าเข้าสู่คฤหาสน์เฉวียนโยในฐานะศิษย์ที่แท้จริงของพวกเรา หลังจากนั้นซุนเหลียงเผิงก็พาต้วนหลิงเทียนเหินร่างมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือของนิกายยอมตะเป้าผู่ จริงสิท่านประมุข ต้วนหลิงเทียนหันไปมองซุนเหลียงเผิงพลางกล่าวออกมาตรงๆคนของข้าคนหนึ่งยังอยู่ในวังหลวงของประเทศฝูชิวไม่ทราบว่าท่านส่งคนไปรับคนของข้ามาได้หรือไม่ ไม่มีปัญหา ซุนเหลียงเผิงรับปากทันทีอย่างไร้ซึ่งความลังเลใดๆ ค่อยยิ้มกล่าวกับต้วนหลิงเทียนว่าข้าจัดการพาเจ้าไปยังที่พักก่อนแล้วเดี๋ยวข้าจะไปขอแรงน้องรองของข้าให้ไปรับคนของเจ้าที่วังหลวงประเทศฝูชิวด้วยตัวเอง น้องรองของข้าเชี่ยวชาญกฎแห่งลมลองไปด้วยตัวเองต่อให้เป็นประเทศที่อยู่ห่างไกลที่สุดในดินแดนพันประเทศ แต่ก็สามารถไปกลับได้ในเวลาแค่3 วันเท่านั้น ซุนเหลียงเผิงกล่าวอย่างภูมิใจ ต่อให้เป็นประเทศที่ตั้งอยู่ไกลห่างที่สุดในดินแดนพันประเทศ แต่ใช้เวลาไปกลับแค่3 วันงั้นเหรอ ต้วนหลิงเทียนตกใจกับวาจาประโยคนี้ของซุนเหลียงเผิงจริงๆต่อให้เป็นราชาอมตะ5องค์ประกอบหรือราชาอมตะ6ผสานก็เกรงว่าจะไม่มีความเร็วอันน่ากลัวขนาดนี้ใช่ไหม และเท่าที่เขารู้มาในบรรดาขุมกำลังระดับ7อย่างนิกายอมตะเป้าผู่นั้นอย่างดีผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดก็เป็นแค่ราชาอมตะ7ดาราเท่านั้นและนิกายอมตะระดับ7ที่ทรงพลังจริงๆอาจจะมีไพ่ตายอย่างราชาอมตะ8ชะตาอยู่ ท่านประมุขท่านแค่ให้ใครไปรับก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้อาวุโสระดับสูงขนาดนั้นหรอก ต้วนหลิงเทียนคลี่ยิ้มแห้งๆออกมา คนที่เขาอยากให้ซุนเหลียงเผิงส่งคนไปรับก็คือหลิวกวงหลิน ที่ตอนนี้ยังคงอาศัยอยู่ในวังหลวงของประเทศฝูชิวอีกฝ่ายไม่ได้ไปทะเลสาบอวินโยกับเขาตอนแดนสวรรค์ใต้โบราณเปิดออก เมื่อครู่เขาลองถามหลิวกวงหลินผ่านยันอมตะสื่อสารทางวิญญาณว่าอีกฝ่ายอยากอยู่ในประเทศฝูชิวเพื่อรับตำแหน่งอันดีและลงหลักปักฐานที่นั่นหรือมาหาเขาที่นิกายยอมตะเป้าผู่ หลิวกวงหลินก็ตอบมาอย่างไร้ซึ่งความลังเลทันทีว่าจะมารับใช้เขาที่นิกายยอมตะเป้าผู่และจะคอยติดตามรับใช้เขาไปทุกที่ น้องรองของข้าอยู่ว่างๆและไม่ค่อยมีอะไรให้ทำมากนักให้น้องรองข้าได้ไปไหนมาไหนเพื่อยืดเส้นยืดสายบ้างก็ดี ซุนเหลียงเผิงกล่าวด้วยรอยยิ้ม ท่านประมุขไม่ทราบว่าน้องรองที่ท่านกล่าวถึงเป็นผู้อาวุโสท่านใดในนิกายหรือ ระหว่างที่เดินทางมายังนิกายตะเป้าผู่พร้อมจางกวงเจิ้งต้วนหลิงเทียนก็ได้ยินอีกฝ่ายกล่าวแนะนำเรื่องบุคลากรสำคัญในนิกายอมตะเป้าผู่มาบ้าง แต่เขาไม่เคยได้ยินจางกวงเจิ้งพูดถึงเรื่องน้องรองของประมุขนิกายเลย บางทีอาจเป็นผู้พิทักษ์อาวุโสหรือผู้อาวุโสสูงสุดของนิกายยอมตะเป้าผู่ ต้วนหลิงเทียนลอบคาดเดาในใจ น้องรองของข้าไม่ได้มีตำแหน่งอาวุโสอะไรในนิกายหรอก อย่างไรก็ตามได้ยินคำถามนี้ของต้วนหลิงเทียนซุนเหลียงเผิงพลันส่ายหัวไปมาค่อยพูดตอบพลางคลี่ยิ้มสดใสว่าน้องรองของข้ายังไม่ใช่ผู้คนแต่เป็นสัตว์อมตะและมักเก็บตัวบ่มเพาะอยู่ที่ยอดเขารัติการสันโดสอไม่ค่อยได้ออกไปไหน ขณะกล่าวซุนเหลียงเผิงก็หันไปมองยังขุนเขาสูงลูกหนึ่งไกลตา เป็นภูเขาลูกที่สูงที่สุดในนิกายอมตะเป้าผูแถมยอดเขายังทิ่มแทงทะลุหมู่เมฆขึ้นไปอีกไกลเรียกว่าหากมองไกลๆแล้วประหนึ่งกระบี่เขียวสามชืออันทรงพลังทิ่มแทงทะลวงฟ้าจนปลายกระบี่จมหายไปในแพเมฆหมอก สัตว์อมตะ เนื่องจากตอนที่ยังอยู่ในประเทศฝูชิวต้วนหลิงเทียนได้พบเจอสัตว์อมตะของจวนเจ้าเมืองตู้อวินในรูปลักษณ์ผู้คนมาแล้วสองตนจึงไม่ได้แปลกใจอะไรที่ได้รับทราบว่าน้องรองของประมุขที่ว่าเป็นสัตว์อมตะ ใช่ ซุนเหลียงเผิงพยักหน้าน้องรองคนนี้ข้าได้พบเจอตั้งแต่สมัยยังเยาว์พวกเราออกเดินทางเก็บเกี่ยวประสบการณ์ด้วยกันผ่านพ้นความเป็นตายมาด้วยกันช่วยชีวิตกันและกันไม่ทราบกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง จึงนับถือกันเป็นพี่น้องและสนิทกันไม่ต่างใดจากพี่น้องแท้ๆภายหลังข้าได้กลายเป็นประมุขนิกายอมตะเป้าผู่ น้องรองเองก็เลือกจะออกจากเผ่ามาอยู่ช่วยงานที่นิกายยอมตะเป้าผูกับข้าพออะไรอะไรเข้าที่เข้าทางแล้วน้องรองที่ไม่ชอบความวุ่นวายก็เลือกจะไปอาศัยอยู่ที่ยอดเขารัติการสันโดสอนานๆถึงจะชวนข้าหนีงานออกไปท่องเที่ยวแก้เบื่อ ซุนเหลียงเผิงกล่าวออกมาพลางหัวเราะ หลังจากกล่าวจบซุนเหลียงเผิงที่เหินร่างนำต้นหลิงเทียนมาต่อสักพักก็หยุดลงจากนั้นเริ่มผายมือไปยังหุบเขากว้างใหญ่เบื้องหน้าเบื้องล่างนั้นจักเป็นสถานที่พักอาศัยของเหล่าศิษย์ฝ่ายในและศิษย์ที่แท้จริงของนิกายยอมตับเป้าผู่ ต้วนหลิงเทียนได้ฟังก็ก้มลงไปดูเบื้องล่าง จึงสังเกตเห็นว่าภายในหุบเขาอันกว้างใหญ่นั้นตั้งแต่ปากทางเข้าใกล้ๆหุบเขาจนถึงส่วนลึกติดกำแพงผนังผาได้มีการจัดสร้างบ้านเดี่ยวพร้อมลานว่างเอาไว้เป็นสัดส่วนแต่ละหลังเว้นระยะห่างกันพอสมควรไม่ได้แลดูหนาแน่นอึดอัดอะไร และในหุบเขาก็ปรากฏจุดเล็กๆสีดำที่สมควรเป็นผู้คนเหินไปว่อนมาบ้างก็ไปบ้านหลังอื่นบ้างก็กำลังไปที่ไหนไม่ทราบยังมีผู้ที่ออกมาฝึกวิชาท่าร่างพุ่งไปมาเหนือลานรวมถึงผู้ที่ตั้งวงสนทนาและดูมีชีวิตชีวาไม่น้อย ที่เจ้าเห็นล้วนแล้วแต่เป็นศิษย์ฝ่ายในของนิกายยอมตะเป้าผู่เรา ซุนเหลียงเผิงเอ่ยออกมาเมื่อเห็นต้วนหลิงเทียนกำลังชมองวิถีชีวิตเหล่าศิษย์ที่อยู่เบื้องล่าง จากนั้นซุนเหลียงเผิงก็เงยหน้าขึ้นมาเล็กน้อยมองจ้องไปยังปลายสุดหุบเขาซึ่งด้านบนปรากฏเกาะเล็กๆลอยอยู่ทั้งสิ้น10เกาะพลางกล่าวอทายสืบต่อส่วนปลายสุดหุบเขาด้านใน เจ้าเห็นเกาะเล็กๆ10เกาะที่ลอยอยู่ตรงนั้นหรือไม่ นั่นคือสถานที่พักอาศัยของเหล่าศิษย์ที่แท้จริงนิกายยอมตะเป้าผู่เรา ต้วนหลิงเทียนมองตามไปก็พบเกาะลอยเล็กๆ10เกาะ แต่ละเกาะก็มีลานเล็กๆสร้างอยู่ ถึงแม้ว่าจะยังอยู่ในอาณาเขตหุบเขาแห่งเดียวกัน หากแต่สภาพแวดล้อมในการบ่มเพาะของเกาะลอยอันเป็นที่อยู่ของศิษย์ที่แท้จริงนั้นจะดีกว่าที่พักของศิษย์ฝ่ายใน2เท่า และสภาพแวดล้อมในการบ่มเพาะของเกาะลอยเหล่านี้ยังไม่ได้ด้อยไปกว่าสภาพแวดล้อมในการบ่มเพาะของที่พักข้าเลย แต่นี่มิใช่ว่านิกายยอมตะเป้าผู่เราตระหนี่ทีเหนียวเลือกจะดูแลศิษย์ที่แท้จริงแต่ละเลยศิษย์ฝ่ายในแต่อย่างไร เนื่องเพราะพลังวิญญาณฟ้าดินที่ได้จากสายแร่ผลึกอมตะของพวกเราก็ยังมีขีดจำกัด ทำให้สร้างสถานที่บ่มเพาะอันมีสภาพแวดล้อมประเสริฐได้เท่าที่เห็นหากต้องการให้พลังวิญญาณฟ้าดินของศิษย์ฝ่ายในหนาแน่นมากกว่านี้พวกเราก็ไม่อาจทำได้แล้ว ซุนเหลียงเผิงกล่าวอธิบายจนจบและวาจาประโยคสุดท้ายยังจงใจอธิบายเหตุผลออกมาด้วยกลัวว่าต้วนหลิงเทียนที่เป็นผู้ฝึกตนอิสระอาจไม่รู้เรื่องพวกนี้ เพราะสุดท้ายแล้วผู้ฝึกตนอิสระอาจจะไม่ทราบว่าไฉนพื้นที่ต่างๆของนิกายกลับมีสภาพแวดล้อมในการบ่มเพาะไม่เท่ากัน ต้วนหลิงเทียนพยักหน้า จากนั้นต้วนหลิงเทียนก็เหินร่างตามซุนเหลียงเผิงเข้าไปในหุบเขาและไปลอยล่องอยู่เหนือเกาะลอยเล็กๆเกาะหนึ่ง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่นี่คือสถานที่พักอาศัยของเจ้า ซุนเหลียงเผิงกล่าวด้วยรอยยิ้มขณะมองไปยังลานเล็กๆบนเกาะลอยเบื้องหน้า ลูกตาต้วนหลิงเทียนก็สว่างวาบขึ้นมาทันที ถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่ได้เข้าไปในลานเล็กๆบนเกาะลอยขนาดกระทัดรัดนี่แต่เขาก็สัมผัสได้ว่ากลิ่นอายพลังวิญญาณฟ้าดินที่ปกคลุมไปทั่วหุบเขาแห่งนี้มันหนาแน่นเหนือกว่าส่วนอื่นๆของนิกายยอมตะเป้าผูถึง2 เท่า และฟังจากที่ซุนเหลียงเผิงบอกมาสภาพแวดล้อมภายในเกาะลอยเบื้องหน้าเขา ยังมีพลังวิญญาณฟ้าดินหนาแน่นเป็น2 เท่าของหุบเขาแห่งนี้ เฮ้ นั่นท่านประมุขนิกายเรานี่ ไฉนท่านประมุขถึงมาที่นี่ได้กัน จะว่าไปนี่เหมือนจะเป็นครั้งแรกเลยที่ข้าได้เห็นท่านประมุขมาถึงที่นี่ ข้าเป็นศิษย์ฝ่ายในมา30 กว่าปี แต่นี่นับเป็นครั้งแรกเลยที่ข้าเป็นท่านประมุขมาที่นี่ อีกทั้งตลอด30 ปีที่ผ่านมาข้ายังไม่เคยได้ยินใครพูดถึงมาก่อนว่าท่านประมุขเคยมาที่นี่ด้วยซ้ำท่านประมุขดูเหมือนจะพาเจ้าหนุ่มชุดม่วงนั่นมาด้วย มันเป็นใครกัน การปรากฏตัวของซุนเหลียงเผิงประมุขนิกายยอมต้าผู้นับว่าดึงดูดความสนใจของเหล่าศิษย์ฝ่ายในไม่น้อย เหล่าศิษย์ฝ่ายในเริ่มคุยกันด้วยความสงสัยทันทีว่าไฉนประมุขนิกายถึงมาเยือนที่นี่ได้กระทั่งยังสงสัยเกี่ยวกับอัตลักษณ์ของชายหนุ่มชุดม่วงที่เหมือนจะถูกประมุขพามานัก ข้าเพิ่งกลับมาจากไปทำภารกิจนอกนิกาย เลยได้รู้จากสหายที่ลาดตระเวนวันนี้ว่าท่านรองประมุขจางเพิ่งจะกลับมาจากทะเลสาบอวินเยียน ทะเลสาบหวินเยียนสถานที่เข้าออกแดนสวรรค์ใต้โบราณระดับต่ำน่าหรือ หมายความว่ารองประมุขจางเพิ่งจะพาคนที่กลับออกมาจากแดนสวรรค์ใต้โบราณกลับมาถึงน่าสิ ไม่ผิดข้าได้ยินมาว่าบรรดายอดเซียนอมตะที่ติดตามรองประมุขจางมาล้วนถูกศิษย์พี่เจิ้งหงอี้พาไปลงทะเบียนรับป้ายประจำตัวเกือบหมด เหลือเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ถูกพาไปพบท่านประมุข หืมพาไปพบท่านประมุขงั้นหรือดูเหมือนคนคนนั้นที่รองประมุขจางพากลับมาจะไม่ธรรมดา ในบรรดาศิษย์ฝ่ายในก็มีหลายคนที่เพิ่งกลับออกมาจากการทำภารกิจนอกนิกายและได้คุยกับเหล่าศิษย์ลาดตระเวนจึงตระหนักได้ว่าต้วนหลิงเทียนนั้นเพิ่งจะถูกพากลับมาเป็นศิษย์นิกายยอมตะเป้าภูหลังรอดออกมาจากแดนสวรรค์ใต้โบราณระดับต่ำได้รับเกียรติถึงขั้นท่านประมุขมาส่งด้วยตัวเองแบบนี้เจ้าหนุ่มชุดม่วงนั่นจะไม่ธรรมดาถึงขนาดไหนกัน หลายคนอดประหลาดใจไม่ได้กระทั่งสงสัยแคลงใจกันนักว่าต้วนหลิงเทียนเป็นใครมาจากไหน ข้าเองยังได้ยินศิษย์ลาดตระเวนพูดกันอีกว่าดูเหมือนตำแหน่งศิษย์ที่แท้จริงคนที่10ที่ว่างอยู่จะถูกท่านประมุขตัดสินใจมอบให้กับเจ้าหนุ่มชุดม่วงคนนี้นี่ล่ะ ศิษย์ฝ่ายในที่เพิ่งกลับมาจากด้านนอกเอ่ยต่อ ตอนนี้ดูเหมือนท่านประมุขจะพามันมาส่งยังที่พักศิษย์ที่แท้จริงที่ว่างอยู่ด้วยตัวเอง มันคือคนที่ได้รับตำแหน่งศิษย์ที่แท้จริงที่ว่างไม่ผิดแน่ อะไรกัน ตำแหน่งศิษย์ที่แท้จริงที่ว่างอยู่ท่านประมุขมอบให้เจ้าหน้าใหม่นั่นเหรอ เรื่องแบบนี้มันเป็นไปได้ยังไงกัน คนที่รอดกลับออกมาจากแดนสวรรค์ใต้โบราณระดับต่ำอย่างดีก็เป็นแค่ยอดเซียนอมตะขั้นสูงสุดไม่ใช่หรือไงในประวัติศาสตร์เราศิษย์ที่แท้จริงที่ยังอยู่ในขอบเขตยอดเซียนอมตะดูเหมือนจะมีแค่คนเดียวใช่ไหม ใช่ได้รับข้อมูลมาผิดพลาดหรือไม่ ในขณะที่หลายคนคิดว่าศิษย์ฝ่ายในที่เพิ่งกลับมาอาจจะฟังเรื่องราวมาผิด พวกมันก็พลันเห็นว่า ชายหนุ่มชุดม่วงที่ลอยข้างๆประมุขนิกายบัดนี้ได้เหินร่างออกไปยังเกาะลอยเบื้องหน้าจากนั้นป้ายสีเขียวที่ห้อยไว้บริเวณเอวก็เริ่มเปล่งเส้นแสงสีเขียวออกมาม้วนพันไปทั่วร่าง และครู่ต่อมาร่างชายหนุ่มชุดม่วงที่ถูกเส้นแสงสีเขียวม้วนพันไปทั่วร่างก็เหินร่างมุ่งหน้าไปทางเกาะลอยดังกล่าว วูม วูม พอชายหนุ่มชุดม่วงเหินร่างเข้าไปใกล้เกาะและเตรียมจะลงไปด้านใน เหล่าศิษย์ฝ่ายในทั้งหลายก็เห็นว่ารอบๆเกาะพลันปรากฏม่านพลังหนึ่งกางขึ้นในฉับพลันหากทว่าเส้นแสงสีเขียวที่ม้วนพันรอบกายชายหนุ่มก็คล้ายจะทำให้ม่านพลังไม่ส่งผลอะไรทั้งสิ้น ป้ายประจำตำแหน่งศิษย์ที่แท้จริง ที่อยู่อาศัยของศิษย์ที่แท้จริงจำต้องมีป้ายประจำตำแหน่งศิษย์ที่แท้จริงเป็นดั่งกุญแจหาไม่แล้วก็ไม่อาจล่วงล้ำเข้าไปได้และต้องติดม่านพลังดังกล่าวปิดกั้นดูเหมือนท่านประมุขจะมอบตำแหน่งศิษย์ที่แท้จริงที่ว่างเว้นอยู่ให้มันแล้วจริงๆมันไม่ใช่ยอดเซียนอมแต่คนหนึ่งที่เพิ่งเข้านิกายมาหรือไรไฉนไม่ทันได้ทำอะไรก็กลายเป็นศิษย์ที่แท้จริงได้เล่า มันสร้างคุณงามความดีอะไรมากันแน่ไฉนถึงได้รับตำแหน่งศิษย์แท้จริงทันที ข้าคิดว่าลองท่านประมุขมอบตำแหน่งศิษย์ที่แท้จริงทั้งพามันมาส่งด้วยตัวเองแบบนี้มันต้องมีอะไรไม่ธรรมดาแน่นอน เพราะสุดท้ายท่านประมุขก็ไม่ใช่คนที่จะตัดสินใจอะไรผิดพลาดกับเรื่องแบบนี้ ข้าก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน แม้จะมีศิษย์ฝ่ายในมากมายที่อิจฉาต้นหลิงเทียนเพราะมีประมุขมาส่งถึงที่ด้วยตัวเองและไม่อาจเข้าใจได้ว่าอีกฝ่ายมีสิทธิ์อะไร แต่ยังมีศิษย์ฝ่ายในหลายคนที่คิดว่าลองท่านประมุขมอบตำแหน่งและมาส่งถึงที่แบบนี้ต้องมีความสามารถไม่ธรรมดาแน่นอน เพราะพวกมันรู้ดีว่าประมุขนิกายยอมตะเป้าผู้เก่งกาจทั้งเฉลียวฉลาดแค่ไหนมีหรือจะเข้าใจอะไรผิดและถูกหลอกได้ง่ายๆหากเจ้ามีเรื่องอะไรที่คิดติดต่อข้านี่คือลูกแก้ววิญญาณของข้าส่วนข้าก็ขอลูกแก้ววิญญาณเจ้าไว้สักลูกเพื่อให้ติดต่อเจ้าได้สะดวก ต่อมาซุนเหลียงเผิงก็เป็นฝ่ายส่งลูกแก้ววิญญาณให้ต้วนหลิงเทียนก่อนจากนั้นค่อยขอลูกแก้ววิญญาณต้วนหลิงเทียนมาเก็บไว้กับตัวลูกหนึ่ง พอเห็นว่าซุนเหลียงเผิงเป็นฝ่ายออกปากขอแลกเปลี่ยนลูกแก้ววิญญาณด้วยตัวเองแบบนี้เหล่าศิษย์ฝ่ายในก็ยิ่งเชื่อว่าเจ้าชุดม่วงหน้าใหม่ผู้นี้ต้องมีอะไรไม่ธรรมดาแน่นอน สมแล้วที่เป็นสถานที่พักอาศัยและบ่มเพาะพลังของศิษย์ที่แท้จริงนิกายยอมตะเป้าผู้สภาพแวดล้อมในการบ่มเพาะของที่นี่ดีมากจริงๆลานเล็กๆบนเกาะส่วนตัวของศิษย์ที่แท้จริงนั้นรูปแบบมันก็ไม่ต่างอะไรจากบ้านลานของศิษย์ฝ่ายในเท่าไรเว้นแต่มันต่างกันในเรื่องสถานที่และปริมาณพลังวิญญาณฟ้าดินในบรรยากาศ ทั้งภายในลานเล็กๆแห่งนี้ ก็มีดอกไม้กับพุ่มไม้เป็นแนวกั้นยังมีต้นไม้ไม่สูงใหญ่มากมายอะไรปลูกข้างเรือนสอง ต้น ใต้ต้นไม้เล็กๆต้นหนึ่งก็มีชุดโต๊ะหินอ่อนพร้อมเก้าอี้นั่งทรงกลมดูเรียบง่าย ส่วนอีกต้นนั้นปลูกอยู่หน้าเรือนพักและเรือนพักที่ว่าก็กินพื้นที่ลานเล็กๆแห่งนี้ไปเกือบครึ่งแล้ว แอด ต้วนหลิงเทียนเดินไปที่เรือนหลังเล็กที่เหมือนจะทำมาจากไม้เสียส่วนใหญ่พอเปิดประตูเข้าไปก็พบเตียงใหญ่หลงหนึ่งในสายตานอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรอื่นอีกแล้ว และเตียงใหญ่ดังกล่าวไม่ใช่เตียงธรรมดาธรรมดาแต่เป็นเตียงที่ใสประหนึ่งผลึกแก้วทั้งแผ่ซ่านไอเย็นออกมาประหนึ่งเตียงน้ำแข็ง น้ำแข็งพันปีหรือที่มีอายุมากกว่านั้นจะช่วยเหลือในการบ่มเพาะพลัง ต้วนหลิงเทียนได้รับทราบเรื่องนี้ตั้งแต่สมัยอยู่ในระนาโลกียะ ยังไงก็ตามให้เป็นน้ำแข็งที่มีอายุมากขนาดไหนและช่วยบ่มเพาะพลังได้เพียงใดนั่นก็เป็นเรื่องในระนาบโลกียะพอเป็นระนาบเทวโลกมันจะยังมีผลอะไรแบบนั้นอยู่อีกเหรอดูท่าน้ำแข็งนี่จะไม่ธรรมดา ต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะสงสัย สุดท้ายแล้วการฝึกตนวิถีอมตะบนระนาบเทวโลกนั้น ก็ต่างจากการฝึกตนในโลกมนุษย์อย่างสิ้นเชิง เจ้าหนูนี่มิใช่เตียงน้ำแข็งธรรมดา ได้ยินคำพูดพึมพำของต้วนหลิงเทียนเสียงเด็กยังไม่หย่านมของงบทพีเทพแรกกำเนิดฟ้าดินก็ดังขึ้นทันทีหากข้าดูไม่ผิด น้ำแข็งที่ถูกตัดมาทำเตียงหลังนี้สมควรเป็นน้ำแข็งวิเศษอมตะเหินการบ่มเพาะพลังบนเตียงน้ำแข็งวิเศษอมตะเหินทำให้ผู้ฝึกสามารถสงบจิตได้โดยง่าย อีกทั้งยังป้องกันมิให้เกิดอาการธาตุไฟเข้าแทรก นอกจากนั้นกล่าวกันว่าผู้ที่มีความเข้าใจสูงพอ สามารถอาศัยน้ำแข็งวิเศษอมตะเหินจนเข้าใจความลึกซึ้งความหมายแห่งน้ำแข็งจากมันได้ ปฐพีเทพแรกกำเนิดฟ้าดินกล่าว น้ำแข็งวิเศษอมตะเหิน เดิมทีต้วนหลิงเทียนก็คาดเดาว่าเตียงน้ำแข็งบนระนาบเทวโลกไม่น่าจะใช่น้ำแข็งอายุมากธรรมดาธรรมดาเหมือนบนโลกมนุษย์แน่ พอมีเสียงปฐพีเทพแรกกำเนิดฟ้าดินกล่าวเตือนต้วนหลิงเทียนก็เสมือนได้ยืนยันข้อสันนิษฐานดังกล่าว กฎน้ำแข็งหรือ ต้วนหลิงเทียนไม่ได้สนใจเรื่องที่เตียงน้ำแข็งวิเศษอมตะเหินนี่จะช่วยให้เขาสงบใจและป้องกันธาตุไฟเข้าแทรก็แม้แต่น้อยเพราะเขาสามารถควบคุมอารมณ์และจิตตัวเองได้เป็นอย่างดีมาแต่ไหนแต่ไร โอกาสธาตุไฟเข้าแทรกนับเป็นศูนย์เลยก็ว่าได้ อย่างไรก็ตามเขาไม่สนเรื่องนั้นแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่สนเรื่องที่มันช่วยให้มีโอกาสเข้าใจกฎน้ำแข็ง น้ำแข็งก่อเกิดจากน้ำหากแต่เย็นกว่าน้ำ ในระนาบเทวโลกหากผู้ที่มีด่านพลังฝึกปรือเท่ากันมีวรยุทธ์อมตะและเวทพลังระดับเดียวกันและความสามารถทั้งไหวพริบปฏิภาณไม่แตกต่างกันทว่าผู้ที่เข้าใจกฎน้ำแข็งจะมีเปรียบผู้ที่เข้าใจกฎน้ำ เพราะถึงแม้น้ำแข็งจะมาจากน้ำแต่ประหนึ่งสีครามเข้มกว่าสีน้ำเงิน อย่างไรก็ตามแม้น้ำแข็งจะมากจากน้ำหากแต่ความอ่อนโยนยืดหยุ่นกลับด้วยกว่าน้ำเช่นนั้นกล่าวได้ว่าเมื่อมีข้อดีก็มีข้อเสียเช่นกัน เย็นจริง ต้วนหลิงเทียนที่ลองนั่งลงบนเตียงน้ำแข็งวิเศษอมตะเหินโดยไม่ได้โคจรพลังอะไรเพื่อต้านทานความเย็นเขาก็พบว่าก้นเขานั้นเย็นยะเยือกจับใจกระทั่งความเย็นดังกล่าวยังแล่นพล่านขึ้นไปถึงสมอง ทว่าเพียงห้วงคิดเดียวเมื่อพลังเซียนยอมตะต้นกำเนิดโคจรไหลเวียนความเย็นดังกล่าวก็ถูกขับออกไปจากร่างในพริบตา